ที่ได้ขึ้นไปรับรางวัลแบบนี้ในชีวิตเลยที่
อืม
<laughs> เป็นรางวัลเกี่ยวกับซีรีส์วายนะก็ขอบคุณมากครับที่ ให้รางวัลThe Best Leading Role ของเราทั้งคู่นะครับก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณมากครับหวังว่าปีหน้าจะได้รับอีกนะครับ
อ่าฮะ อืมส่วนยุ่นก็ได้รางวัลเดี่ยวด้วย
อ่ะอันนี้อันเดียวอะ
อันเดียวแล้วมี
อันเดียว
ใช่
รางวัลคู่
เป็น
รางวัล
อันนี้เป็นรางวัลคู่ครับ
คู่ฮะ
รางวัลคู่
แต่ของต้นมีเดี่ยวด้วย
อ๋อ
เออ
ใช่
อ่ะของพี่ต้นเดี่ยวยังไงบ้าง
นี่ค่ะ
เดี่ยวคืออะไรนะ
ครับ อ่ะ
The best cutie
The Best Cutie
เออที่
อ๋อ
ครับก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้นะครับขอบคุณY Universe นะครับที่ให้รางวัลผมกับผมถึง2รางวัลด้วยกันนะครับขอบคุณแฟนคลับที่ช่วยกันโหวตให้พวกเรานะครับยุ่นต้นแล้วก็โหวตให้ผมอีกหนึ่งรางวัลนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยครับเป็นรางวัล
อืม
นี่เป็นครั้งแรกที่ได้รางวัลเลยครับผมก็ขอบคุณมากเลยครับเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปของผมมากครับ
จริงๆแล้วเรารู้สึกว่ามันมีความสำเร็จขนาดไหนหลังจากที่ว่าเออเรานั้นจากซีรีส์วายซีรีส์เรื่องหนึ่งแล้วมันจุดปลายทางมันก็ได้รางวัลกลับไป
ได้รางวัล
ไม่คิดเนาะไม่คิดถึงรางวัลเลยนะเราเล่นแบบเต็มที่ทำออกมาผลงานให้มันดีฮะแล้ว
ใช่
อ่า
สุดท้ายก็ ถูกใจแฟนคลับถูกชะตาแฟนคลับอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยกันโหวตจนแบบโอ้เราก็มีกำลังใจในการทำงานครั้งต่อไปเหมือนกันนะแบบเออเราก็ทำเต็มที่จนได้รางวัลเนี่ยก็ภูมิใจฮะ
อืม
ใช่จริงเพราะสำหรับผมนี่คือตอนแรกอะเราแบบว่าแค่อยากทำให้แฟนคลับหรือคนดูชอบก็แบบว่า
อืมก็ดีใจ
อ่า
พอแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้
แล้วใช่ฮะ
อะไร
มันจะสร้างแรงกดดันให้เราไหมเพราะว่าเออจากผลงานชิ้นแรกแล้วพอได้รางวัลมาการันตีอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs> ผมว่ามีนิดนึงฮะแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดต่อไปเรื่อยๆแค่นั้นเองนะฮะหวังว่าจะ
นิดนึงนิดนึงครับนิด ใช่ครับ
ถูกใจแฟนคลับอีกนะฮะ
ใช่ครับผม
เรา best cutie นี่ cutie แค่ไหนคะเนี่ย
cutie เออ
อะ cutie แค่ไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เขาว่า cutie ก็ cutie
ครับผม
ให้พี่ยุ่นแบบความ cutie ของน้องแบบไหนอะไรยังไงครับขนาดไหนเอ่ยที่เราเห็นเลยครับมุมไหนครับ
เออก็อาจจะเป็นรอยยิ้มของเขาที่แฟนคลับแบบว่า
เออ
กระชากใจสุดๆจนได้รางวัลนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องขอยิ้มนั้นอีกสักทีนึงแล้วค่ะ
<laughs> อ่ะสักที <laughs> ก็ยิ้มอยู่แล้ว
ยิ้มให้คนข้างๆก็ได้นะคะ
ครับ ครับผม
เออ
เห็นบ่อยแล้วครับเห็นบ่อยแล้ว
เขินหน้าบานแล้วเนี่ย
ก็คือขิงเหรอเห็นบ่อย
ก็ลองปิด
เห็นบ่อยแล้ว
พวกเราเนาะแบบซีรีส์จบแต่แบบกระแสความจิ้นความจิ้นเออไม่
เออยังไม่จบ
ใช
จบ่
อืมก็จริงครับ
แฟนคลับที่คอยสนับสนุนเรา
เออ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ไม่คิดว่าแฟนคลับจะอยู่กับพวกเรานานขนาดนี้ทั้งที่ซีรีส์จบไปสักพักใหญ่แล้วเนาะก็ขอบคุณมากเลยแบบว่ายังอินกับพวกเราอยู่เรื่อยๆนะก็ขอบคุณ
อ่าฮะ
ครับ
มากเราจะ ทำสิ่งดีๆแล้วก็ทำอะไรให้แฟนคลับฟินอยู่เรื่อยๆแล้วกันนะครับ
ใช่
บางคนอาจจะคาดหวังเรื่องผลงานต่อไปของเราทั้งสองคนว่าเออจะมีผลงานต่อเนื่องให้ได้ติดตามกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ต้องรอดูปีหน้าแล้วกัน เพราะว่าปีนี้ก็จบเท่านี้แล้วนะอาจจะเป็นอีเวนต์เล็กๆน้อยๆที่ออกคู่ด้วยกันต่อไปปีหน้าก็ต้องรอดูว่ามีอะไรบ้าง
อย่างไรนั้นใน EP พิเศษหลายคนก็แบบรอดูเมื่อไหร่เดือนต้นเมื่อไหร่ครับตอน
เอออีพีพิเศษ อ่า
อันนี้ต้องถามต้อง
นั้นบอก 2 เดือน3 เดือน
ไปถามถาม
ถามค่ายเขาดีกว่าผมก็ตอบ
ถามใคร
ผู้จัด
ไม่ได้นะ
อืม
อยู่ที่ค่ายเขาเลย
แต่มันยังมีอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่
อ่า
<laughs> ต้องถามค่ายเขาเลยอะ
เออ
จริงๆคือยังไม่ได้โปรเจกต์นี้ยังไม่ได้เริ่มหรือว่ายังไงอย่างนี้
โปรเจกต์ เออมัน
<laughs> ถ้ายังไม่เลิกอะ ไม่รู้เขาติดอะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะเขาก็ยังไม่ได้บอกอะ
เขาจะยังไงอ่า แต่มีกระแสเรียกร้องจากแฟนคลับเราเยอะมากเลยนะ
เออ
ใช่ผม
เยอะฮะเยอะ
เรื่องภาพพิเศษเนี่ย
ก็เห็น
ใช่แต่
ก็หวังว่าเดี๋ยว
ก็หวังว่าอยากให้มีผมอยากให้มีแหละแต่ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกันข้างในหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่ายังไม่พร้อมอะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
อ่า อ่า อ่า
เออ แต่ส่วนตัวเราก็มีถ้ามีก็คือพร้อมเลย
ล้อมลุยฮะ
ใช่
แล้วผลงานใกล้ๆทั้งสองคนจะได้ติดตามกันยังมีอะไรบ้างทั้ง
เออ มีอะไรบ้างครับ
น่าจะปีหน้าเลยครับ
น่า
อ่า
ต้องรอดูปีหน้า
อืม
ปีนี้น่าจะพักผ่อนแยกย้ายกันไป
ครับ
สวัสดีปีใหม่กันแล้ว
อ่า
ใช่ครับ
แล้วปีนี้จะพักผ่อนที่ไหนกันทั้งคู่
มี plan ไหมครับ
มีอะไรไปเที่ยวกันอย่างไรกันปีใหม่
ของผมมี plan ที่จะกลับบ้านที่ต่างจังหวัด
ไปกับที่บ้านเนาะ
อ่า
ใช่
เอาผมก็ไม่ถ้าไม่ทำงานก็คงอยู่เที่ยวกับเพื่อนๆครับที่เนี่ยแหละฮะ
อ่า อืม
เออแต่
ใช่ครับ
moment คู่อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นไหมช่วงเข้าดาวปีใหม่หรือ
ต้อง
เออ
เอออาจจะมี
รอดูครับผม
เดี๋ยวต้องรอดูฮะ
พวกเรา
เดี๋ยวเราต้องเจอกันเรื่อยๆอยู่แล้วฮะทำเที่ยวเล่นออก
ตาม อ่า
มันก็มี
กำลังกายอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่พักหลังก็มีเหมือนเอาใจแฟนคลับเนาะอย่างก่อนหน้านี้บอกว่าเออจะเสิร์ฟ moment คู่เห็นกันบ่อยๆตอนนี้ก็เริ่มมีไป
อ๋อ
ทีแบตไปนู่นนี่ด้วยกันเออ
อ๋อเราตีกันปกติอยู่แล้วครับผมแล้ว
ปกติอยู่แล้ว
ไม่ ก็คือเหมือนเวลาแบบว่าปกติบางทีเราตีบางทีเราก็ไม่ได้แบบถ่ายรูปลงอะไรขนาดนั้นแต่พอเหมือนเราเห็นว่าแฟนคลับก็อยาก
อืม
คิดถึง
คิดถึงพวกเราเราก็แบบไหนไหนๆก็มาหรือเจอกันก็สักหน่อยสักแชะ
ถ่ายรูปซะหน่อย
อะไรอย่างเงี้ย
เออ โอเคไหมโอเ
โอเค
ครับ
ค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับรางวัลอีกครั้งนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับทุกคน
ถ่ายรูปก่อนไหมผมช่วยรางวัลก่อน